สวัสดีเจ้า ป้าดาวจะพามากินอันข้าวกับนัดโตะเนาะ นี่เจ้าปิดกล่องนี่เจ้า นัดโตะนัดโตะกันเดี๋ยวป้าดาวจะผสมมันก่อนเนาะ ใครชอบกินกับกินข้าวนัดโตะมานะเจ้า <laughs> นัดโตะนัดโตะโอ้ ในนี้จะมีสามกล่องด้วยกันเนาะ จะมีด้วยกันสามห่อเจ้าจะมีวันเดือนปีติดหมดเนาะ ถ้าภาษาเมืองห้อง เรียกง่ายๆก็คือนัดโตะ นัดโตะนัดโตะ มันเป็นเต้าหู้อะเจ้าเนี่ยเนาะเป็นถั่วเหลืองมักเนาะ เนี่ยเป็นถั่วเหลืองมัก ป้าดาวถนัดขัวเนาะ แต่นี่เอาข้างซ้ายอัน เอาออกคือดูกะว่าตั้งในมันปิดจะได้นั่นนะ อันนี้เป็นเครื่องมันเจ้า เป็นหัวบัชบีเป็นอย่างเนี้ยเราเอามาลงในผสมนี่อีกอะ เอากินกับข้าวเจ้า ความจริงห่อเดียวอันนั้นเนี่ย แต่นี่ป้าดาวแกะถึงสามห่อเนาะ ป้าดาวเอาข้าวเพียงทัพพีขึงเนาะจะเยอะไปกว่านั้นเนี่ย ป้าดาวจะกินข้าวมื้อหนึ่งแค่นี้แหละ ส่วนมากจะกินกับเนาะ นี่คือน้ำซีอิ๊วเปิ่นจะมีมาเนาะ ผสมลงไป สามห่อก็ใส่หมดเลยเจ้า สามชุดเนาะ คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าไผ่สอบไข่ก็เอาไข่ใส่ได้ เอาแต่มอนแดงมันนะ แต่ต้องซื้อไข่แบบที่ว่ากินดิบได้อะ ไข่ธรรมดาที่หาเอามาทอดมาเจียวนี่ใส่บ่ได้นะเจ้า ต้องซื้อไข่แบบที่ว่ากินดิบโดยเฉพาะ มันจะมีเนาะ เพราะไข่น่ะเป็นค่าเสื้อแล้ว คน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  บ้านเขาก็มีขายก็ว่าเนี่ย ในห้างเนาะ ลองไปดูห้างแมคโครเจ้า ถ้าเปิดเปิดนะ ถ้าบอกฮู้ก็ถามพนักงานว่าของที่มาจากประเทศญี่ปุ่นน่ะก็จะมีขายเนาะ ขนาดปลาหมึกยักษ์ยังมีเลย ทีนี้ก็ เทใส่เจ้า เทใส่ในข้าวนี่ ถ้ามันเยอะก็เอาใส่ครึ่งหนึ่งก่อน ก็เดี๋ยวป้าดาวจะกินให้ดูเนาะ กินกับตะเกียบนี่แหละเจ้า <laughs> นี่เหรอ อร่อย ถ้าอันเบื่อกับข้าวอีเนี่ยเขาไก่กับข้าวอีกอะซื้อมากิน คนญี่ปุ่นน่ะเจ้าเปิดเอาข้าวเหี่ยถ้วยหนึ่งอันนี้ห่อหนึ่งอิ่มละแต่นี่ป้าดาวแกะทั้งสามห่อเนาะก็เดี๋ยวไปซื้อมาใหม่อีกอะส่วนมากป้าดาวนี่จะกินแต่นัดโต๊ะกินเปล่าๆนะนะถ้าไผ่มาถนัดตะเกียบก็ใจจ้อนจนมากต้องยกขึ้นมากินจูปลากระเจ้ามันต้องยกถ้วยขึ้นมากินข้าวกับนัดโต๊ะนี่นะอร่อยในเครื่องนี่นะเจ้าเปิดจะผสมมาเรียบร้อยละบ่ต้องไปเติมซีอิ๊วน้ำปลาสักอย่างเลยในนี่นะถ้าไปใส่ซีอิ๊วน้ำปลาทำบะล้ำแล้วเจ้าเพราะมันจะสูตรเปิ่นเนาะป้าดาวชอบกินเต้าหู้ถั่วเหลืองมักนี่แหละเปิดมาทำเต้าหู้อะเจ้าเปิดพ่อว่านัดโต๊ะเนาะนัดโต๊ะอืมป้าดาวแกะกล่องไว้นี่ก็เดี๋ยวก็เก็บเจ้ากินอันนี้มันต้องกินยกถ้วยขึ้นเนี่ย มาเจ้ามากินกับปลาดาวเนาะอร่อย ถ้าใครชอบกินแบบว่าน้ำพริกถั่วเน่า เออกินได้เลยนี่นะ <laughs> ป้าดาวยืนกินนะเนี่ย มัน เอาข้าวน้อยๆ เอานัดโต๊ะ ถั่วเน่ามัก <laughs> เยอะๆอีกอ่ะอืม นัดโตนัดโต อร่อยเจ้า กันเดี๋ยวป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะมันจะยาวเกินไปเจ้ากันเดี๋ยวป้าดาวกินต่อเนี่ยจะกินจนหมดเลยเนาะ เนี่ยเจ้าเวลากินนัดโต๊ะเนาะ กินแบบนี้ ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ป้าดาวด้วยนะจำได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะอ๋อช่วงโควิดเนาะ หมูจะไปถ่ายคลิปอย่างนะ กับข้าวทำจะได้ก็ถ่ายจะนั่นนะเนาะเจ้า เหมือนกันหมดอ่ะเนาะ เออ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ